วันนี้เราจะพาทุกคนมารู้จักกับกระบะสายลุยรุ่นใหม่ล่าสุดอย่าง 2025 Isuzu D-Max ที่มีทั้งความแกร่งเทคโนโลยีล้ำและความคุ้มค่าที่น่าสนใจสุดๆ เริ่มจากดีไซน์ภายนอกกันก่อนเลย รุ่นนี้มีการปรับกระจังหน้าให้ดูดุดันมากขึ้น มาพร้อมไฟหน้า LED ดีไซน์ใหม่ที่ดูทันสมัยและให้แสงสว่างชัดเจนยิ่งขึ้น เส้นสายรอบคันยังคงความแข็งแกร่งในแบบที่แฟน D-Max คุ้นเคยแต่เติมความหรูหราเข้าไปด้วยล้อแม็กใหม่และการตกแต่งด้วยโครเมียมบางจุดทำให้รถดูดีทั้งในเมืองและลุยนอกเมืองได้อย่างมั่นใจ ในด้านสมรรถนะ D-Max ใหม่ยังคงให้เลือกทั้งเครื่องยนต์ดีเซล 3.0 ลิตร 190 แรงม้า และตัวเลือก 1.9 ลิตรสำหรับคนที่ต้องการความประหยัด ทั้งคู่ให้แรงบิดที่ยอดเยี่ยมโดยเฉพาะในสภาพถนนลุยๆ หรือการลากของหนักเกียร์มีให้เลือกทั้งธรรมดาและอัตโนมัติ พร้อมระบบขับเคลื่อน 4 ล้อที่ปรับให้ตอบสนองได้ดีขึ้นจุดขายหลักๆ คือความทนทานแบบตำนานของ Isuzu ผสานกับเทคโนโลยีใหม่เช่นระบบเบรกอัตโนมัติ เตือนมุมอับและหน้าจอสัมผัสขนาดใหญ่ที่รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto แบบไร้สายเพิ่มความสะดวกและปลอดภัยให้มากขึ้น ราคาของรุ่นเริ่มต้นคาดว่าจะอยู่ราวๆ 1.1 ล้านบาท ส่วนรุ่นท็อปอาจไปแตะถึง 1.6 ล้านบาทแล้วแต่สเปคและพื้นที่จำหน่ายสรุปแล้ว D-Max 2025 ยังคงความเป็นกระบะคู่ใจคนไทยที่พร้อมลุยทุกสถานการณ์เพิ่มเติมด้วยเทคโนโลยีและความสะดวกสบายแบบจัดเต็ม ใครกำลังมองหารถกระบะที่ไว้ใจได้ทั้งใช้งานและเดินทาง รุ่นนี้ห้ามพลาดเด็ดขาดครับ